โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมนะครับเบส วันนี้เราก็จะมา ผมก็จะมาสอนสร้างนะครับ เรือ USS Iowa บี บี หกสิบเอ็ด นะครับ คือนี้เนี่ยเป็น map ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ คือ map เก่ามันหายนะครับ คือ map เก่ามันหายไปแล้ว คือที่ผมสร้างยามาโตะไว้น่ะ คือ map นั้นน่ะมันหายไปแล้ว <coughs> ก็นะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครมาแล้วนะครับ ก็คลิปก่อนนู้นเนี่ย บางลำก็ หลายลำเลยแหละ เกือบเกือบจะสี่เกือบจะเก้าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เกือบจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็น ของเลียนแบบนะครับ ส่วนที่ทำเองก็มีแค่ไม่กี่ลำหรอกครับ โอเคแบบนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ คือแบบโดยส่วนของแบบนี้เนี่ย ผมยังจะไม่แจกนะครับ คือ สองแบบนี้เนี่ยคือมันมีข้อปัญหาอยู่ตรงที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการเป็นแบบ น้ำแบบแอ่งใหญ่ๆไปแล้ว แต่ว่าพอผมออกแล้วเข้าใหม่อีกรอบนึง คือจู่ๆมันก็มีบล็อกขึ้นมาอย่างเงี้ย บล็อกขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยอ่ะ ก็นะครับเดี๋ยวขอเคลียร์นะครับ ก็แล้วก็อีกอย่างนะครับ คือโซนเนี่ย ถ้าคุณเกิดมาเดี๋ยวเขาจะอยู่ประมาณตรงตรงเรือ ไอโอวานะครับประมาณตรงเนี้ย ประมาณตรงนี้นะครับ และฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นการไปที่ ถ้าหันไปทางซ้ายจะเป็นส่งเรือพิฆาตถ้าหันไปทางขวาจะเป็นโซนของเรือประจันบานนะครับ ก็คือในส่วนนี้เนี่ยผมจะเว้นไว้ทีละหนึ่งช่องนะครับ คือ เนี่ยสมมติว่าผมสร้างไอโอวาเสร็จแล้วก็จะเว้นตรงนี้ไว้ หนึ่งเอามาสร้างเรือลำใหม่ตรงนี้ ก็คือผมที่ผมทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่า เนื่องจากว่า มันเป็นการสอนสร้างด้วยแหละ ผมจะสอนสร้างทั้งแมปเลย ทั้งแมปเดี๋ยวผมจะสอนสร้างให้หมดเลยนะครับ เออแป๊บนึงนะครับ ขอเคลียร์ขอเคลียร์กับชาวบ้านก่อน คนเล่ร่อนครับ คุณมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่มันท่าเรือสงวนนะครับ คุณมายุ่งอะไรที่นี่ โอ้บอกเลยแบบนี้แหลกมาก แหลกเพราะน้ำมั้งนี่ ดูจากสภาพแล้วน่าจะใช่ โอ้โห แล้วมาจากไหนกันเยอะแยะ ฮัลโหล นี่จะเกิดทุกที่ทุกเวลาเลยใช่ไหม เป็นอะไรที่แปลกมากเลยครับ พวกคนพวกเนี้ย คือมันจะเกิดอ่ะ เออ มันเกิด มันเกิดหลายคนด้วยแหละ เออ นี่เป็นแบบกว้างๆนี่ยิ่งเห็นง่ายด้วยแล้วน่ารำคาญมาก เออ ช่างเถอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มโปรเจกต์ของเราต่อเลยดีกว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนนะครับ หนึ่งสองสามสองสามโอเค ให้วาง วางบล็อกนี้นะครับ สี่ ครับวางมาสี่นะครับ เย็ด ลงใต้น้ำก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง แล้วก็ตรงไหนเนาะ อืม ห้าหรอ มันก็ยาวๆไปเลย โอเคครับ <coughs> ตอนนี้พอวางสีแล้วใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ วาง บันไดแบบอิฐ อิฐแบบจากนรกนะครับ สีแดงนี้ และให้วางบล็อกตรงนี้นะครับ มาห้าบล็อกนะครับ นี่สองแล้วใช่ไหมครับ สาม สี่ ห้า
เนซุโกะจัง ทันจิโร่ อิโนสุเกะ เนซุโกะจัง ทันจิโร่ อิโนสุเกะ
นะครับ
เดินมาตั้งนานแล้วเนี่ย
มีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ยังไม่เจอใครเลย หายไปไหนกันหมดเนี่ย
โอเคเนาะ
เนซุโกะจัง
ก็
ทันจิโร่
พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ให้
อิโนสุเกะ
ท่านนะครับ นำ
เนซุโกะจัง
เหมือนเดิมครับก็
ทันจิโร่
แบบเดิมเลย
อิโนสุเกะ
เนาะ
เนซุโกะจัง
เอ้ย เดี๋ยวผมสร้างถัก
ทันจิโร่
ไปฝั่งเดียวก่อนแล้วกัน
อิโนสุเกะ อืมอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
พอ
แถวนี้น่าจะไม่มี
พอวางตอนนี้มาใช่ไหมครับ
เดินหาต่อดีกว่า
ให้นับมานะครับ ห้าบล็อกเหมือนเดิมนะครับ
ในที่สุด
พอได้ห้าแล้วเนี่ย
ก็มาเจอกันจนได้เจ้าถูกชั่วเก็บมาเนี่ยถูกชั่ว
รุ่นหาที่ตายชัดๆเลย เดี๋ยวฉันน่ะจะช่วยส่งเขาพวกแกเอง
ไม่มีทางหรอก คนที่ต้องตายอ่ะก็เป็นแก ไปเลยอิโนสุเกะไปอ้า
พวกเจ้านี่มันอ่อนกันจริง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่อนเหรอแกว่าไง
ห้า โอเค ก็นะครับ ก็พอทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย ให้ทุกท่านนะครับ นับตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอนับก่อน อะไรเนาะ
เฮ้ยอิโนสุเกะเป็นไรไหมใจเย็นสิอย่าเพิ่งใจร้อนต้องค่อยๆสู้นะถ้าเกิดรีบร้อนเข้าไปเนี่ยอาจจะพลาดก็ได้นะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
เนซุโกะอยู่นี่ก่อนนะ ย่า เฮ้ย เฮ้ย
สาม สี่ สิบห้า
ย่า ย่า
เจ็ด สิบแปด
ย่า
เก้า
เฮ้ย เฮ้ย
ให้วางมาสามสิบบล็อกนะครับ
เกือบไปแล้ว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อิโนสุเกะ ฉันยังไม่ยอมแพ้
แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
หลบเก่งนะใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เดี๋ยวนี้หน่อย
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
เฮ้ยอิโนสุเกะ เจอแบบนี้ก็คงต้องหลบแล้วแน่ๆเลย
ก็ ยี่สิบ แปด เก้า
ไม่ได้การแล้วเราต้องสู้เอง
สามสิบ <coughs> เอาได้ประมาณนี้แล้วครับ
ไปไหนเป็น
ให้ผู้ชมครับ วางบล็อกนี้ครับวางตรงนี้
เออ
หนึ่งสองเอ๊ะสองปะ สองสองนะสอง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  สองไหมเอ้หนึ่งดิ เอ๊ะงงแล้วเนี่ยเออหนึ่ง หนึ่งหรือสองเนี่ยงง
เกือบไปแล้วเมื่อกี้ดีนะได้เนซุโกะจังช่วย เนซุโกะน้องพี่ลงตัวด้วยนะ
น้องน่ะเหรอ เจ้าอสูรอยู่นี่ เป็นน้องของเจ้านั่นเหรอ ฉันน่ะอยากได้ครอบครัวแบบนี้บ้างจัง มาเป็นครอบครัวเดียวกับฉันเถอะ ถ้าเกิดแกยกน้องสาวให้ฉัน ฉันจะยอมไว้ชีวิตแกเอง
ใครมันจะไปยอมมันไม่ทางหรอก
ก็ในส่วนของตัวเรือของ ไอโอวาเนี่ยค่อนข้างจะโล่งมากเลยนะครับ จริงๆนะ คือผมสร้างมามันก็โล่งมากเลยด้านหลังเนี่ย โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยผมว่ามันโล่งโคตรเลยล่ะ <coughs> อันนี้คือผมสร้างเองนะครับสร้างเอง
แกเป็นจริงจัง ฉันจัดการกับแกก่อน
คือการกะเนี่ยไม่ได้กะแบบแบบทำท้องเรือเสร็จแล้วก็ ค่อยต่อมาทีละบล็อกนะครับ คือ ผมเนี่ยสร้างแต่ส่วนหัว
ไปไหนไม่ได้เลย
หัวจรดท้ายนี่คือไล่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 ค่อยๆไล่สร้างมาเรื่อยๆนะครับ
แค่นี้ก็เรียบร้อย
คือความจริงอยากสร้างให้มันเป็นแบบในยุคในยุคสงครามด้วยซ้ำไป คือแบบสร้างให้มันแบบรูปทรงแบบสงครามในยุคสงครามอ่ะ แบบช่วงแบบช่วงแรกๆอ่ะสงคราม คือตอนที่มันสร้างใหม่ๆอ่ะผมอยากได้ประมาณนั้นมากกว่า แต่ว่า คิดไปคิดมาแล้ว อืม ไหนๆก็จะทำแบบนี้แล้ว ก็สร้างแบบเป็นอันนี้ขึ้นมาเลยดีกว่าแบบเรือแบบไอโอวาแบบยุคยุค แบบปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เออ แบบนั้นน่ะ ก็สวยย้อย สวยสวย มันสวยมากอยู่แล้วครับ เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่ง ส่วนด้านบนก็ให้วางอย่างนี้ นะครับ ถ้าพูดมากไปหน่อยก็อย่าบ่นแล้วกันนะครับ คือผมพยายามพยายามอธิบายให้ท่านเข้าใจนั่นเอง พอวาง ตรงนี้มาแล้วเนี่ยสองบล็อกนะครับ คือบันไดกับสลับนะครับ ให้นับมาสองบล็อกนะครับ เออ วางบล็อกตรงนี้ไปด้วย ถ้าใครมองทันก็ น่าจะรู้อยู่นะ เพราะอย่างนี้แล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมนะครับ วาง อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่ไง ไล่ท่านผู้ชมนะครับ ใช้ในส่วนของสลับบล็อก แล้วก็วางแท่งไฟนี้ลงไปนะครับสองแท่ง
ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบว่าเดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนแล้วกัน
แล้วก็วาง บล็อก เพชร บล็อกทองอย่างนี้นะครับ
เขาจะวาง
แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับ วาง บันไดกับอย่างนี้นะครับ
วางที วีเพิ่มไปใต้ราง
แล้ววางสแลบมาอีกสองบล็อกปิดไว้นะครับ
ให้เรา
โอเค
จะวิ่ง
แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับ วางบล็อก
ครับผม
ในส่วนของ
ออกนะครับแล้วเรา
บล็อก เอ่อปูนซีเมนต์แบบสีแดงนะครับ
ซึ่งผมแทบ
วางลงไป
ยังไม่อยากจะพูดเลยนะคือถ้าผม
ถึงแค่ตรงบล็อกบันไดอย่างนี้นะครับ
ถูกแล้วนะทุกอย่าง ตรงกลาง
แล้วค่อยวางเหมือนเดิมครับ
รอ
แบบเซตเดิมนะครับ
นะครับผม
แล้วขอให้ท่านท่านนะครับ
ผมจะใช้มาเป็น
วางอย่างนี้ อีกรอบนะครับ
ดูตรงนี้ที่
คือนี่เนี่ยผมจำรูปแบบของเรือเก่าไม่ได้เลยอ่ะ คือแบบจำไม่ได้เลยอ่ะ รูปแบบของยามาโตะคือแบบใช้ คือไอว่าของ อันนั้นในอันเก่าเนี่ยมันเป็นแบบ ใช้ตัวเรือของยามาโตะใช่ไหมแต่เนี่ยผมสร้างเองไง
มากเลย ใช้วิธีนี้แล้วกัน
คือผมสร้างเอง
ปึ๊บ
สร้างขึ้นมาเองเนี่ยมันจะดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสวยมาก
โอ้โห
แต่ว่า
เริ่มเลยฮะ
ก็ใน
รู้ใหม่
ถ้าในสายตาของผมเนี่ยมันจะสวยนะแต่ว่าทางตาของผู้ชมอาจจะ สายตาของผู้ชมอาจจะไม่สวย อาจจะโล่งเกินไปอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าใครอยากจะเอาไปปรับ
ก็จะไหลไปเรื่อย
ปรับแต่งอะไรเล็กน้อยแล้วแบบเพิ่มของอะไรเงี้ย
ๆสมมติถ้ามันไม่
ก็ ลอง
มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ
สร้างตามแล้วก็ไปทำดูนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ให้วาง
ก็ตอนนี้
บนไดกับหัวแล้วก็นี่ มาตรงนี้ช่วยแล้วก็ แล้วค่อยวางตรง นี้ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้
เอา แบบนี้
ความจริง
เป็นการ slow motion นะครับ
มันแบบ
และอันนี้จะเป็นการเร่งเวลาเร่งเวลา เร่งเวลาไวขึ้นเร่งเวลาไวขึ้นแบบนี้นะครับก็ใช้ปรับได้ จริงๆเยอะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไอ้ที่มีคนเคยคอมเมนต์
โอเคนะครับก็
ว่าตอนนั้นก็คือไม่ได้ดู
เดี๋ยว
อี พี ก่อนหน้านี้จะไม่เข้าใจครับที่ก็ มีคนบอกว่าถ้าเกิดอายุคนลงที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ
ก็เสร็จละ ก็ในส่วนของน้องเรือเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปในตอนที่ผมนั้น เต็มของสำหรับการทำส่วนในส่วนของตัวเรือนะครับ